ผมก่อนใช่ไหมโอเคครับก็ผมคิดว่า สำหรับผมเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งของชีวิตเพราะว่าเป็นคนที่เวลาอยากจะหาความรู้เรื่องอะไรหรือจะหาแรงบันดาลใจเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมักจะเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือเสมอแล้วก็หนังสือหลายๆเล่มเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีส่วนช่วยในการ เปลี่ยนชีวิตหรือว่าเปลี่ยนความเชื่อบางอย่างที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะมากนะฮะหนังสือหลายเล่มก็เป็นเหมือนอาจารย์ก็มีที่แบบเราไม่รู้เรื่องนี้เราก็เลยอยากสนใจเรื่องนี้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดคือ เวลาอ่านหนังสือทุกๆวันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ อยู่กับตัวเองด้วยแล้วก็ได้ตกผลึกความคิดบางอย่างผ่านกระบวนการผมคิดว่าหนังสือเล่มเดียวกันคนสองคนอ่านเนี่ยจะได้อะไรไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านั้นเรามี ประสบการณ์หรือว่าไปเจอเรื่องอะไรมานะฮะแต่ว่ามันช่วยกระตุ้นความคิดได้ดีมากจริงครับ
อาจารย์นพดล
ครับ
การอ่านสำคัญอย่างไรทำไมเราต้องอ่านหนังสือ
ผมมองแบบนี้ครับผมว่าจริงๆสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือ output เนาะแต่ output มันจะดีไม่ได้ถ้า input มันไม่ดีใช่ไหมผมว่าอ่านหนังสือเนี่ยเป็นหนึ่งใน input ที่ดีมากๆกับชีวิตเรานะผมมองว่า สมองเรามันเหมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์อะแต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มันไม่มี Data มันเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มันทำอะไรได้ไม่เยอะนะ อ่านหนังสือมันคือการ feed Data เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเลือกหนังสือเข้ามาอ่าน เยอะเต็มไปหมดเนี่ยมันคือการเอา Data ดีๆเข้าหัวเรานะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอ ปัญหาเราไปเจอ สิ่งที่เราลังเลอะไรเงี้ยสมองเราจะสามารถประมวลผลได้จากหนังสือที่เราอ่านเข้าไปหนังสือจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากแล้วมันเป็น input ที่ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนึกภาพนะครับว่าคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จทั้งชีวิตใช้เวลาทั้งหมด50ปี เขาเขียนหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะเราสามารถจะอ่านมันได้ภายใน10ชั่วโมง ทำให้เราได้เอาประสบการณ์50ปีเนี่ยย่อยออกมาแล้วก็ใส่สมองเราผมว่ามันคุ้มค่าสำหรับผมนะครับ
เราพูดถึงเรื่อง input การอ่านไปแล้วทีนี้ถ้า ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยมีพอดแคสต์มีวิธีการ รวมฝันในสมองแล้วก็ output ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมอะไรยังไงบ้างครับ Mission To The Moon ดังมากอาจารย์รวิศเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับจริงๆผมคิดว่า ผมเองก็ได้เรียนรู้ระหว่างการทำด้วยแล้วก็สนุกฮะผมก็ชอบเวลาเราอ่านอะไรมาแล้วก็มาเล่าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าก็เป็นการเหมือนกับแบ่งปันแล้วกันนะฮะ sharing กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยคนทำเนี่ยได้เยอะมากเพราะว่าเราเองก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับเนื้อหานั้นด้วยนะครับผมคิดว่าก็เป็นโชคดีที่ได้ทำครับ
แล้วนพดลสตอรี่ครับเป็นไงบ้าง
จริงๆเริ่มมาจาก Mission to the Moon เนี่ยแหละครับอยู่ขวามือผมเนี่ยแหละครับเห็นคุณแท็บรวิศทำแบบต่อเนื่องมากๆแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำบ้างอะไรเงี้ยก็เลยทำต่อเนื่องมาติดตาม
ขอบคุณนะครับอาจารย์
Mission to the Moon มาเนอะผมว่าคือผมเป็นคนชอบอ่านอยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่ชอบจดโน้ตไฮไลท์จดเขียนไว้อยู่แล้ว แล้วคราวนี้แต่ก่อนนะมันก็มีประโยชน์แหละแต่มันประโยชน์อยู่กับเราคนเดียว แล้วเรื่องอะไรเราจะรู้คนเดียวอ่ะในเมื่อมันอาจจะมีคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสซื้อหนังสืออ่าน หรือว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยผมก็จะทำแบบข้อคิดเนาะหนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดผมทั้งหมด10ข้อ ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะสรุปย่อนะแต่ว่าผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่า10ข้อนี้เจ๋งมาก ผมก็เอามาเล่าให้กับคนฟังว่าผมอ่านแล้ว10ข้อนี้นะแต่ถ้าเกิดท่านอ่านท่านอาจจะได้10ข้ออื่นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นประโยชน์ กับคนฟังอะไรเงี้ยก็ มีคนบอกทำมาตั้งนานทำมาเอาอะไรมาทำมันมีอะไรมาอย่างที่ผมบอกครับมันคือ input มาจากการอ่านเกือบ 80-90% แหละ นอกนั้นก็คือเอามาย่อยแล้วก็มาเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำมาต่อเนื่องครับ
ก็คำถามสุดท้ายครับทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจในการอ่านให้คนอื่นอยู่แล้ว อยากให้เชิญชวนประชาชนคนทั่วไปมางานหนังสือหรือมาซื้อหนังสือที่ GS ก็ได้หรือที่ไหนที่ไหนก็ได้ในงานหนังสือ
ครับก็งานหนังสือเนาะเป็นหนึ่งในงานที่ผมเรียกว่ามาทุกครั้งนะครับถ้าไม่เคยพลาดเลยนะครับก็ มารู้สึกว่าเป็นที่ที่มันรวมแหล่งความรู้แรงบันดาลใจความบันเทิงด้วยนะเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็เวลามาเดินเนี่ยต้องบอกว่าหลายหลายหนังสือหลายเล่มเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นด้วยซ้ำนะว่ามี นักเขียนคนนี้เขาออกหนังสือเล่มใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้มาเจอในงานนี้เยอะมากแล้วก็หลายเล่มเนี่ย อาจจะเป็นหมวดที่ผมเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าอยากรู้เรื่องนี้แต่ว่าก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนเนี่ยนะฮะแล้วก็มาเจอในงานเนี่ย ก็สนุกมากอย่าง หนังสือในช่วงนี้ผมจะอ่านพวกหนังสือพวกโภชนาการพวกสุขภาพเยอะหน่อยเนี่ยนะฮะ ก็ได้ไปหลายเล่มนะสนุกหมายถึงว่าสนุกแค่เดินก็สนุกแล้วเราเชื่อว่าพอไปนั่งอ่านเนี่ยเราก็จะได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจกับอีกเพียบครับ
อาจารย์เลยครับมีเล่มไหนเป็นพิเศษไหมเชิญชวนคนมาเดินดู
จริงๆผมมางานสัมมนาหนังสือเนี่ยจะมีจุดประสงค์2อย่างหนึ่งคือมี list หนังสือที่อยากซื้ออันนี้แบบเก็บ list มาซึ่งอันนี้ยาวเลยอันนี้ยาวเลยมีวันนี้เอากระเป๋ามาด้วยเพราะว่าปกติมาเนี่ยแบกไม่ไหวแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งที่อันที่สองเนี่ยคือหนังสือที่ไม่เคยรู้เลยว่าอยากจะซื้อแต่ผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยผมจะได้หนังสือที่
ต้องตามต้องได้
เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่มาแล้วมันปิ๊งมันอินแล้วผมเชื่อว่าบางทีอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าหนังสือเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะมันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆก็อยากเชิญชวนนะครับเดินมาถ้ายังไม่รู้จะซื้ออะไรเดินมาผมรับประกันได้ซื้อแน่แล้วก็จะได้เจออะไรที่เจ๋งๆดีๆได้เอากลับบ้านไปแล้ววันนึงเนี่ยถึงเวลานะหนังสือเล่มนั้นจะช่วยชีวิตเราได้ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับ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 อาจารย์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ